อืม น้ำตาไหลด้วยนะ
โอ้
สังเกตดีๆครับด้านขวานี่น้ำตาเป็นโอ้โหเป็นหยดเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
อื
โอ้
ม
เงียบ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 อืมหอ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 ม
นี่เหตุผลบอกไม่ได้นะครับว่าร้องไห้เพราะอะไรเราจะไม่บอกนะครับ
หอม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  โอ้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 เฟลินเฟลินเฟลิน
แต่ เราชอบ
ไม่ต้องร้องแล้ว
เด็กร้องไห้ เราชอบ
โอ้ โอ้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 
รายการเราชอบถ่ายเด็กร้องไห้
เอาแม่กอดแม่กอดไม่ต้องร้องค่ะ
พาเดินนี่พาเดิน
ไม่ต้องร้องค่ะ
พาเดิน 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 พาเดิน
ไม่ต้อง ตาแดงอะตาแดง อืม ขี้มูก น้องเฟลินมีขี้มูก เออ
โอ้อยู่ไปแทบไม่ได้ร้องเลยนะ
เออเออ
โอ้ทำไมอ่ะ
เออ
อุ้มกินไม่